เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เทียบสเปค Eco Car สองพันยี่สิบสาม รุ่นไหนคุ้มค่าสุด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเทียบสเปครถเก๋งขนาดเล็ก ในกลุ่มรถยนต์ Eco Car หรือกลุ่ม B Segment Sedan จะมีทั้งหมด สาม รุ่น แต่ละรุ่นจะเป็นตัวท็อปของรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดา และเครื่องยนต์ที่ติดตั้งเทอร์โบ และเนื่องจากราคาและสเปคที่ใกล้เคียงกัน สำหรับรุ่นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดของ Honda City จะไม่ได้นำมาเปรียบเทียบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ได้ไม่มากก็น้อยในการเลือกซื้อ เรามาดูกันครับว่า แต่ละรุ่นจะมีสเปคในส่วนไหนที่น่าสนใจ และรุ่นไหนจะคุ้มค่าสุด สำหรับราคาของทั้ง สาม รุ่นที่จะนำมาเปรียบเทียบ เริ่มจากรุ่นแรกจะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่นที่ สอง จะเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นที่ สาม จะเป็น Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาของ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส จะแพงและต่างจากคู่แข่งอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท สำหรับรายละเอียดที่จะนำมาเปรียบเทียบสเปค มีทั้งหมด สี่ หัวข้อได้แก่ หัวข้อที่ หนึ่ง เครื่องยนต์ หัวข้อที่ สอง การออกแบบภายนอก หัวข้อที่ สาม การออกแบบภายใน และหัวข้อที่ สี่ ระบบความปลอดภัย เริ่มจากขนาดมิติตัวถังของแต่ละรุ่น รุ่นแรกจะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส มิติตัวถังความยาวจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร และในส่วนของขนาดมิติตัวถังของ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล ขนาดมิติความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และในส่วนของขนาดมิติตัวถังของ Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury มิติตัวถังความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หากเปรียบเทียบขนาดมิติตัวถังโดยรวมแล้วพบว่าความยาวและความกว้างของ Honda City จะมีขนาดที่มากกว่าคู่แข่ง แต่ในส่วนของความสูง Nissan Almera และ Toyota Yaris ATIV มีขนาดที่เท่ากัน รวมไปถึงระยะฐานล้อ Honda City กับ Toyota Yaris ATIV มีขนาดที่เท่ากัน ในส่วนของเครื่องยนต์ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรก จะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที สำหรับรุ่นที่ สอง จะเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที และในส่วนของเครื่องยนต์ของ Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผัน Super ซี วี ที ไอ โดยรวมแล้ว เครื่องยนต์ของ Honda City และเครื่องยนต์ของ Nissan Almera จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ทำให้มีพละกำลัง แรงม้า และแรงบิดที่สูงกว่า Toyota Yaris ATIV แต่ก็ถือว่า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS เป็นรุ่นที่แรงที่สุดใน สาม รุ่นนี้ สำหรับการออกแบบภายนอกของ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS การออกแบบที่เน้นภายนอกให้มีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกันชนที่ถูกปรับปรุงใหม่ รวมไปถึงกระจังหน้าสีดำ และโลโก้ อาร์ เอส ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ฝาครอบกระจกมองข้างสีดำ และในรุ่น อาร์ เอส จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยสีทูโทน ขนาด สิบหก นิ้วเป็นต้น ในส่วนของภายนอกรุ่นที่ สอง จะเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล ดีไซน์โมเดิร์น เท่ล้ำสมัย สะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ โดยจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อม แอล อี ดี Signature Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ กระจกมองข้างสีดำ ปรับและพับด้วยสวิตช์ไฟฟ้า มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า ทับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า เป็นต้น และในส่วนของภายนอก Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกสไตล์ Fastback ที่ทรงพลังและสง่างาม โดยติดตั้งไฟเลี้ยว Sequential และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบไฟหน้าแบบหน่วงเวลาปิด Follow Me Home ชุดไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential กระจกมองข้างสีดำสปอร์ต พร้อมไฟเลี้ยว และพับด้วยไฟฟ้า และจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทน ขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยาง หนึ่งเก้าห้า ทับหกสิบ อาร์ สิบหก เป็นต้น ในส่วนของหัวข้อการออกแบบภายใน เริ่มจาก Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS มาพร้อมกับภายในสีดำ วัสดุตกแต่งคอนโซลหน้าสีแดงเมทัลลิก พร้อมกับวัสดุหุ้มเบาะ เป็นเบาะหนังแท้ และวัสดุหนังสังเคราะห์สีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง มาพร้อมกับมาตรวัด หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ สี่จุดสอง นิ้ว แบบ อาร์ เอส ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว แบบ Advanced Touch รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ให้ลำโพงมา แปด ตำแหน่ง และจะมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบควบคุมประตูแบบอัจฉริยะ และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องปรับอากาศตอนหลัง ในส่วนของการออกแบบภายในของ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล มาพร้อมกับเบาะหนังสังเคราะห์สีดำ แผงประตูคู่หน้าและหลัง ตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์แบบเดินด้ายตะเข็บ มาตรวัดเรืองแสงไฟ Mission Meter แบบดิจิตอล พร้อมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แบบสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว หน้าจอระบบความบันเทิงแบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว ลำโพง หก ตำแหน่ง เครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ และระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทาง Apple CarPlay และ Android Auto และในส่วนของการออกแบบภายในของ Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury มาพร้อมกับภายในห้องโดยสารโทนสีแดง เบาะหนังหุ้มด้วยหนังแท้ และหนังสังเคราะห์ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง แผงแดชบอร์ดบุนุ่ม หุ้มด้วยหนังสีแดง ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก ไฟ ambient light บริเวณคอนโซลหน้าด้านบน และแผงประตูคู่หน้า ปรับได้ หกสิบสี่ สี ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้า และจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ชุดหน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto และให้ลำโพง Pioneer มา หก ตำแหน่ง มาในส่วนของระบบความปลอดภัย เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรก Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS ระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ระบบเตือนการชน พร้อมระบบการช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ กล้องมองภาพด้านหลัง ปรับมุม สาม ระดับ ถุงลมคู่หน้า ถุงลมด้านข้างคู่หน้า และม่านถุงลมด้านข้าง มาพร้อมกับระบบล็อกประตูอัตโนมัติ ระบบล็อกอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ พร้อมเครื่องปรับอากาศด้วยกุญแจรีโมท ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย ผู้โดยสารตอนหน้า ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เข็มขัดนิรภัยคู่หน้า แบบดึงรั้งกลับอัตโนมัติ เข็มขัดนิรภัยด้านหน้า และด้านหลัง สามจุดสอง ตำแหน่ง กุญแจรีโมท Immobilizer ระบบสัญญาณการขโมย ไฟเตือนเบาะนั่งด้านหลัง จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ไอโซฟิก ระบบเตือนควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน เอช เอส เอ และสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ ขณะเบรกกระทันหัน อี เอส เอส มาในส่วนของระบบความปลอดภัยของ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ กุญแจ Immobilizer เข็มขัดนิรภัยคนขับ อี แอล อาร์ ดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ เข็มขัดนิรภัย อี แอล อาร์ สามจุด สามตำแหน่ง สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง จุดยึดเบาะนิรภัยสำหรับเด็ก ไอโซฟิก ระบบป้องกันเด็ก เปิดประตูเองจากภายในรถ ที่บานประตูคู่หลัง โครงสร้างตัวถังนิรภัย ไฟเบรกฉุกเฉิน สาม ดวงแบบ แอล อี ดี ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี ดี ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect Service ฟรี สาม ปี ระบบเตือนก่อนการชน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน กล้องมองภาพรอบคัน ระบบตรวจจับ และส่งสัญญาณเตือนวัตถุบุคคล เคลื่อนที่จากกล้องรอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยหลัง และในส่วนของระบบความปลอดภัยของ Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury มาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ถุงลมนิรภัยด้านหน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย จุดยึดเบาะนั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ไอโซฟิก เข็มขัดนิรภัยแบบ อี แอล อาร์ สาม จุด พร้อมระบบเตือนคาดเข็มขัดทุกตำแหน่ง ระบบกุญแจ Immobilizer ระบบเตือนการโจรกรรม ที ดี เอส และในส่วนของแพ็กเกจความปลอดภัย Toyota Safety Sense ประกอบไปด้วย ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัย ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี กล้องมองภาพรอบคัน ระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้าง ระบบเตือนขณะถอยหลัง และระบบไฟสูงอัตโนมัติ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับการเปรียบเทียบสเปคข้อมูลเบื้องต้น ของรถยนต์ในกลุ่ม Eco Car ทั้ง สาม รุ่น แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อ เพื่อนๆท่านไหนเคยใช้หนึ่งในสามรุ่นนี้ สามารถแชร์ประสบการณ์การใช้งานในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และเพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันบ้าง เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ